กรมการพัฒนาชุมชน ได้ส่งเสริมและสนับสนุนให้หมู่บ้านชุมชน จัดตั้งศูนย์จัดการกองทุนชุมชน เพื่อขับเคลื่อนและบูรณาการกลุ่มองค์กร กองทุนการเงินในชุมชน ให้มีการเชื่อมโยงการบริหารการเงินทุนชุมชนอย่างเป็นระบบ และเกิดผลสัมฤทธิ์ในการแก้ไขปัญหาหนี้สินครัวเรือน มีวินัย สามารถลดปลดหมดหนี้ได้ และที่นี่ ศูนย์จัดการกองทุนชุมชนบ้านจีกแดก หมู่ที่หนึ่ง ตำบลจีกแดก อำเภอพนมดงรัก จังหวัดสุรินทร์ ได้ขับเคลื่อนการดำเนินงานเพื่อให้เกิดการใช้ประโยชน์จากเงินทุนชุมชน อย่างมีประสิทธิภาพและเกิดประโยชน์สูงสุดกับชุมชน
ครับผมขอนำนำเสนอ ประวัติหมู่บ้านจีกเดก โดยสังเขปนะครับ บ้านจีกเดกนะครับตั้งขึ้นเมื่อประมาณปีพศสองพันห้าร้อย สาม สองพันห้าร้อยสี่นะครับจากเดิมบ้านจีกเดกก็ตั้งอยู่ที่ อำเภอกาบเชิงนะครับปัจจุบันก็อยู่อำเภอพนมดงรัก นะครับ บ้านจีกเดก นะครับถ้าชื่อเดิมก็ชื่อ บ้านจีกเดกก็คือภาษาเขมรนะครับภาษาท้องถิ่นนะครับถ้าแปลเป็นภาษาไทยก็ คือจีกคือขุด เหล็กคือเด็กนะครับ อันนี้นะครับ ประชากรนะครับมีจำนวน สองร้อยสิบสาม ครัวเรือนนะครับประชากร สองร้อยสิบสาม ครัวเรือนแล้วก็ จำนวน บุคคลก็จำนวนเจ็ดร้อยห้าสิบเอ็ดคนนะครับเจ็ดร้อยห้าสิบเอ็ดคน อาชีพของบ้านจีกเดกนั้นก็เป็นเกษตรกรนะครับทำไร่ทำนาปลูกข้าวปลูกมันปลูกอ้อย ยางพารานะครับนี่ก็อาชีพของหมู่บ้านนะครับอาอาชีพรองก็ ขายลอตเตอรี่นะครับ เป็นอาชีพเสริมอาชีพรองนะครับก็คือไปขายตามต่างจังหวัดในกรุงเทพนะครับ สำหรับกองทุนของ ในหมู่บ้านนะครับก็จะมีกองทุนที่เป็นกองทุนเด่นๆนะครับกองทุนออมทรัพย์เพื่อการผลิตบ้านจีกเดก กลุ่มศูนย์สาธิตการตลาดบ้านจีกเดกโรงสีชุมชน บ้านจีกเดกธนาคารข้าวบ้านจีกเดก กองทุนหมู่บ้านอคป นะครับ สำหรับกองทุนที่เด่นๆก็คือออมทรัพย์ที่ มีปัจจุบันนะครับก็มีเงินทุนหมุนเวียนจำนวน สี่สิบหกล้านบาทครับ
ครับเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสองนะครับโดย กรมการพัฒนาชุมชนนะครับได้มีนโยบายที่จะจัดตั้งสถาบันการจัดการเงินทุนชุมชนนะครับ ซึ่งบ้านจิกแดกหมู่ที่หนึ่งได้รับคัดเลือกเป็น ให้จัดตั้งเป็นแห่งแรกของจังหวัดสุรินทร์นะครับก็คือสถาบันการจัดการเงินทุนชุมชนนะครับเพื่อที่จะ มาดูแลเงินทุน ในชุมชน นะครับโดยมีกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิต นะครับเป็นแม่งานที่จะจัดตั้ง สถาบันการจัดการเงินทุนชุมชน นะครับ ก็ เริ่มดำเนินการนะครับในเรื่องของการจัดตั้ง ตั้งแต่ปี ห้าสอง จนถึงปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับก็ได้เปลี่ยน ชื่อใหม่นะครับเป็นศูนย์จัดการกองทุนชุมชน นะครับ ซึ่งศูนย์จัดการกองทุนชุมชนตัวนี้ นะครับ ก็ จะมาดูแลนะครับในเรื่องของหนี้สินของสมาชิก นะครับที่ได้กู้ยืมเงินของกลุ่มองค์กรในหมู่บ้านและก็ศูนย์กลุ่มออมทรัพย์บ้านจิกแดกนะครับซึ่ง กลุ่มองค์กรในหมู่บ้าน นะครับก็มีเงินอยู่ใน ศูนย์จัดการกองทุนชุมชนนะครับจำนวน สามสิบสี่ องค์กรด้วยกันนะครับซึ่งมอบหมายให้ทางกลุ่มออมทรัพย์เป็นผู้ดูแลตัวนี้ส่วนศูนย์จัดการกองทุนชุมชนก็มีหน้าที่ ดูแลหนี้สินครับซึ่งโครงการตัวนี้นะครับเป็นโครงการหนึ่งครัวเรือนสัญญานะครับก็ประสบความสำเร็จ ทำให้ ครัวเรือน สามารถลดปลดหนี้ได้นะครับ
จ้า ตอนแรกยายก็ ยายติดหนี้เยอะ ติดทางนู้นทางนี้ทางนอกทางในหมด แล้วก็ติดของกลุ่มออมทรัพย์ หลายสัญญา ยายก็ไม่มีเงินที่จะ เอาไปใช้ พอถึงเวลา นั้นก็ไม่มีอะไรจะใช้ มีกรรมการเขามาบอกว่า ถ้าอย่างนั้นยายก็ทำแบบนี้เข้า หนึ่งครัวเรือนหนึ่งสัญญา ทีนี้ก็ ยายก็ ติดตามกับเขาไปว่า <coughs> ใช้หนึ่งครัวเรือนหนึ่งสัญญา ก็ยายก็ตกลงว่าจะใช้ทีนี้ เขาก็เข้ากับเขาก็ เวลาสิ้นเดือนยายก็เอาไปใช้ ทีละนิดทีละหน่อยทุกเดือน ทุกวันนี้ยายก็ ใช้จนหมดแล้ว ทุกวันนี้หมดแล้วยายก็สบายใจ กินได้นอนหลับ ทุกวันสบายใจแล้ว
หาแหล่งทุนให้กับพี่น้อง เสริมสภาพคล่องเงินทองไม่ช็อตพอใช้ อยู่อย่างพอเพียงเลี้ยงครอบครัวสบาย มันเก็บออมไว้และใช้จ่ายอย่างเหมาะสม นี่กระจายเอามากองให้เป็นกระจุก ยิ่งหมุนยิ่งถูกพอกพูนสะสม ให้ความสำคัญแก้ปัญหาหมักหมม เสริมสร้างเศรษฐกิจเพื่อชีวิตอยู่กินดี ศูนย์จัดการกองทุนชุมชน ส่งเสริมผู้คนให้เลิกลดปลดหนี้ เงินกองทุนไปเคลียร์เสียทุกที่ แล้วทำให้มีหนึ่งครัวเรือนหนึ่งสัญญา พัฒนาก็จะเป็นหูเป็นตาดูแลแก้ปัญหา พัฒนาชุมชน เลิกละลดปลดหนี้ได้สำนึกดี แผนดีและบริหาร ล้างดินที่พอกหางหมูมานานในศูนย์จัดการกองทุนชุมชน เลิกละลดปลดหนี้ได้สำนึกดี แผนดีและบริหาร ล้างดินที่พอกหางหมูมานานในศูนย์จัดการกองทุนชุมชน